ยังอยู่ที่เรื่องของความพยายามในการที่จะช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาคนที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ที่เขาเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วมในฝั่งของกระทรวงการคลังวันนี้ทางคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาศรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเพื่อดูว่าจะสามารถออกแพ็กเกจอะไรมีมาตรการอะไรในการดูแลบรรเทาความเดือดร้อนได้บ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการคนละครึ่ง
ค่ะ อืม
plus ซึ่งก็จะมีอาจจะต้องมีบางส่วนที่ต้องมีการปรับเหมือนกันนะครับคุณเอกนิติบอกหลังจากที่มีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่ากำลังจะออกมาตรการเป็นแพ็กเกจใหญ่ออกมาเพื่อจะเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยอาจจะมีแพ็กเกจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเยียวยาโดยตรงหรือจะเป็นเรื่องของการจัดสรรตัวงบประมาณของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นงบประจำงบกลางฉุกเฉินเอาทุกอย่างที่สามารถทำได้มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ได้มากที่สุดรวมถึงมาตรการกึ่งการคลังนะครับวงเงินจากมาตรา ยี่สิบแปด ไปดูว่าตรงไหนที่สามารถจัดสรรมาแล้วดูแลประชาชนได้อย่างเหมาะสมรวมไปจนถึงงบที่เตรียมใช้ในแผนกระตุ้นเศรษฐกิจระยะต่อไปอย่างโครงการคนละครึ่งเฟสที่สองก็อาจจะต้องมาพิจารณาเพิ่มเติมด้วยนะครับ ทางกระทรวงการคลังเนี่ยในเบื้องต้นจะใช้งบกลางฉุกเฉินไปก่อนเพราะว่าทุกคนยอมรับดีว่านี่คือสถานการณ์จำเป็นฉุกเฉินสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของงบประมาณอยู่แล้วสามารถเอาออกมาใช้ดูแลน้ำท่วมได้นะครับแต่ว่าจะพยายามใช้วงเงินที่มีอยู่แล้วของสถาบันการเงินของรัฐในการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือประชาชนที่เดือดร้อนยกเว้นแต่มีความจำเป็นจริงๆนะครับส่วนการจ่ายเงินเยียวยาเบื้องต้นก็จะทำตามระเบียบที่มีการกำหนดเอาไว้อยู่แล้วทีนี้มาตรการในการช่วยเหลือน้ำท่วมเนี่ยจะแบ่งเป็นสามระยะระยะเร่งด่วนเลยคือการรับมือกับสถานการณ์ปัจจุบันคือน้ำอยู่ระหว่างท่วมเลยครับกระทรวงคลังมีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการรับมือสถานการณ์อุทกภัยฉุกเฉินเพื่อที่จะประสานงานกลไกต่างๆของภาครัฐในการลงพื้นที่ช่วยเหลือมาตรการที่สองคือการฟื้นฟูซ่อมสร้างแพ็กเกจนี้จะรวมไปถึงการดูแลเรื่องการซ่อมบำรุงด้วย อดีตที่ผ่านมาเนี่ยมาตรการที่พูดถึงจะครอบคลุมทั้งการซ่อมบ้านซ่อมรถและจะมีสินเชื่อพิเศษเพื่อฟื้นฟูมีมาตรการลดหย่อนภาษีที่อนุญาตให้เอาค่าใช้จ่ายมาหักภาษีได้และมาตรการที่สามก็จะเป็นการดูแลธุรกิจเศรษฐกิจในพื้นที่ที่เสียหายคาดการณ์และหวังว่าจะกลับมาฟื้นตัวได้ภายในระยะเวลาสักหกเดือนถึงหนึ่งปีแล้วการช่วยเหลือก็จะทำในช่วงที่การฟื้นตัวนั้นอาจจะยังไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ Business Watch นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเตือนในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN สิบหก ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกๆรายการสดและคลิปวิดีโอที่มีความน่าสนใจอีกมากมายครับ